อรุณพลัส บริษัทลูกปตท.จับมือ CATL บริษัทยักษ์ใหญ่ด้านแบตเตอรี่ ดันไทยสู่ผู้นำอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าครบวงจรในภูมิภาคอาเซียนเป็นข่าวความเคลื่อนไหวใหญ่ของอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยอีกครั้ง เนื่องจากวันที่ 13 พฤษภาคม 2565 บริษัทอรุณพลัส ซึ่งเป็นบริษัทลูกของปตท.ประกาศความร่วมมือกับบริษัท Contemporary Amperex Technology หรือที่ทุกคนรู้จักกันในชื่อ CATL ซึ่งการจับมือในครั้งนี้ก็เพื่อการพัฒนาธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับแบตเตอรี่ในภูมิภาคอาเซียน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการแข่งขันในธุรกิจแบตเตอรี่ และเทคโนโลยีการกักเก็บพลังงานระยะยาวทั้งในประเทศไทยและทั่วโลก เอกชัยยิ้มสกุล กรรมการผู้จัดการบริษัทอรุณพลัสจำกัด เปิดเผยว่า บริษัทอรุณพลัสจำกัด และ Contemporary Amperex Technology ผู้นำด้านเทคโนโลยีนวัตกรรมพลังงานสะอาด ได้ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เพื่อศึกษาโอกาสในการพัฒนาธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับแบตเตอรี่ในภูมิภาคอาเซียน โดย CATL และอรุณพลัสนั้นจะร่วมกันนำเทคโนโลยี Cell to Pack ของ CATL ซึ่งถือได้ว่าเป็นเทคโนโลยีชั้นสูงมาใช้ประโยชน์ ซึ่งจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของแพ็คแบตเตอรี่ รองรับการใช้งานที่หลากหลาย ลดความซับซ้อนและต้นทุนในการผลิต รวมถึงทั้งสององค์กรนั้นจะร่วมกันประสานความรู้ ความเชี่ยวชาญเพื่อพัฒนาศักยภาพบุคลากรด้านเทคโนโลยีแบตเตอรี่ในอนาคต ซึ่งถือได้ว่าเป็นส่วนประกอบที่สำคัญสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า โดยคาดว่าจะสามารถผลิตแบตเตอรี่เพื่อป้อนให้กับโรงงาน Horizon Plus ซึ่งเป็นบริษัทร่วมทุนกันระหว่างกลุ่มปตท.โดยอรุณพลัสและ Foxconn เพื่อสร้างโรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้าครบวงจรได้ภายในปี 2567 สำหรับสานต่อพันธกิจของกลุ่มปตท.ในการขับเคลื่อนระบบนิเวศยานยนต์ไฟฟ้าของประเทศไทยให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ตอบสนองต่อนโยบายการส่งเสริมการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าของประเทศไทยสำหรับความพิเศษของดีลในครั้งนี้ คืออรุณพลัสจะได้สิทธิ์เข้าถึงเทคโนโลยี CTP หรือ Cell to Pack ของ CATL ด้วย โดยจุดเด่นของเทคโนโลยี Cell to Pack ก็คือการนำเซลล์แบตเตอรี่มาประกอบกันเป็นแพ็คโดยตรงโดยไม่ต้องใช้โมดูล ลดขั้นตอนการผลิต ใช้วัตถุดิบที่น้อยลง พื้นที่ของแพ็คแบตเตอรี่นั้นถูกใช้อย่างมีประสิทธิภาพ น้ำหนักเบา และที่สำคัญมีต้นทุนการผลิตที่ต่ำกว่าซึ่งปัจจุบัน CATL กำลังมีการพัฒนาเทคโนโลยี Cell to Pack 3.0 โดยทาง CATL ได้กล่าวว่าชุดแบตเตอรี่ดังกล่าวนั้นจะให้ประสิทธิภาพที่สูงกว่าเซลล์แบตเตอรี่ 4680 ของ Panasonic ที่ใช้ในรถยนต์ไฟฟ้า Tesla ถึง 13% เมื่อเทียบกับขนาดเคมีเซลล์ที่เท่ากัน แม้ว่าจะยังอยู่ในช่วงพัฒนา แต่ CATL กล่าวว่าแบตเตอรี่แบบ Cell to Pack 3.0 นั้นจะสามารถผลิตเพื่อจำหน่ายในจำนวนมากๆได้ในเร็วๆนี้ และนอกจากนั้นหัวหน้านักวิทยาศาสตร์ของ CATL ยังกล่าวเป็นนัยไว้ด้วยว่าในปี 2566 เราจะได้เห็นการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าที่สามารถวิ่งได้ไกลมากถึง 1,000 กิโลเมตรต่อชาร์จมากขึ้นด้วยสำหรับบริษัท CATL นั้น พวกเขาถือเป็นเบอร์หนึ่งของโลกด้านการผลิตแบตเตอรี่ เฉพาะไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมานั้น บริษัทกินส่วนแบ่งทางการตลาดของโลกถึง 35% รองลงมาเป็นบริษัท LG Energy Solution และ BYD ตามลำดับ ส่วนในจีนนั้น CATL กินส่วนแบ่งทางการตลาดที่ 38.28% ซึ่งสูสีกับ BYD ที่ตามมาติดๆที่ 32.18% และการจับมือในครั้งนี้เชื่อว่าจะสามารถสร้างจุดเปลี่ยนด้านยานยนต์ไฟฟ้าของไทย เพื่อให้สามารถแข่งขันในตลาดได้ โดยเฉพาะคู่แข่งสำคัญอย่างอินโดนีเซียที่ถือได้ว่าเป็นดาวเด่นในภูมิภาคนี้ ด้วยการครอบครองแร่สำคัญในการผลิตแบตเตอรี่จำนวนมาก ในเมื่อไทยไม่มีแร่สำคัญอย่างเขา เราก็คงต้องมาเน้นกันที่เรื่องของเทคโนโลยีชั้นสูงแทน เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นว่ายังไงสำหรับการจับมือของกลุ่มปตท.และ CATL ในครั้งนี้ จะเกิดผลดีหรือไม่อย่างไร คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ